หายากมากนะใน สังสารวัฏนี่
Tìm rất là khó ở trong cái luân hồi
บางทีต้องรอกันเป็นการ เป็นกับไม่รู้กี่
chờ
这个
ร้อยปี พันปีจะ
không biết bao
就太
ได้กว่าจะได้เจอ
nhiêu trăm năm, bao nhiêu
难度 了，你都
สัจธรรมแบบ นี้สัก
ngàn năm, bao nhiêu
不知道 这个
ทีหนึ่ง
tỷ năm để được
众生轮回 世 界要等到能够这样的一个机缘，你都不知道等了多少生多少世多少，
gặp được chân pháp đích thực
สัจธรรมที่ไม่ต้อง ค้นหา
chân pháp mà không cần tìm kiếm,
就是 不需要再
พอค้นหาเลย ทันที
vì tìm kiếm một cái thôi là vượt quá.
寻 找 的真理，因为你一去追寻，早已经是过头了，出界了。
อืม มันนานมากนะมันนาน แสนนานมากนะ
Rất là lâu,
บางทีก็ไม่รู้จะ
rất là lâu,
特别的长
กี่กัน
không biết bao nhiêu là thời đại,
久，你都 不 知道需要多少
เป็นการเป็นกลับกว่าจะได้ ฟังสักที
bao nhiêu
别 的
แบบ
tăng kỳ, bao nhiêu tăng kỳ để mà
这 种时 间
กว่าจะได้
được nghe,
段
ฟัง สักทีนึง
để mà được nghe
能够来 听一
một lần
เอ้ไอ้ตรงตรงที่
次，就是直接
หมดตรงเนี่ยนะ
mà thẳng tới mà hết cả
非常直接的，就直接去
เออตรงที่ไม่เหลือ
直
thẳng
ตรงตรงที่หมดตรงเนี่ย
接直接的保留直接的直
mà hết cả
นานๆ
完结
นะ
rất là lâu,
直的，
กี่ร้อยปีกี่ พันปี จะได้ฟัง
bao nhiêu trăm năm, bao nhiêu triệu năm, bao nhiêu ngàn năm để mà
สักที หนึ่ง
就
được nghe một lần.
几百
กว่าแต่ละองค์จะลงมาถ่ายทอดแต่ละที แต่ละทีเนี่ย
Ngoại trừ trong ngoại trừ là chư Phật
就是 等到多 少
เขารอกันแล้วเขา
giáng xuống
รออีก
lan truyền
等了又等嘛，
ลูก
họ đã chờ rồi họ vẫn cứ chờ tiếp.
就 等诸 佛 世尊到这里传下来去讲，
อืมเขารอแล้วเขารออีก
Chờ tiếp.
บางหมู่บางเหล่าก็รอจนไม่รู้ว่ารอ
有些
อะไร
Không biết là chờ cái
啊，都
อืม
gì,
等到都忘了在等什么了，
รอมาแต่เนิ่นนานเนี่ย
因为 等的
chờ từ rất là lâu,
รอยุครอสมัย
太
chờ thời đại, chờ niên đại
สัจธรรม แบบ นี้
多，这 样
chân pháp theo kiểu như
等这个真理的时代，
รอจนลืมไปว่ากำลังรอ
等到 他
chờ cho đến khi
เออ
们 都
quên rằng là đang
แต่ก็รอ
忘了他们 正 在等
nhưng mà vẫn chờ,
แล้วก็ไม่รู้ว่ารอ อะไร
nhưng mà không biết
但是也还在等，
อืมมันตั้งรอมา ตั้งนาน
vì đã sắp chờ
因为他已经设置
จนลืมสัญญาไปว่าเอ้ยมันรออะไรแต่ก็รอ
太久了，已经都忘，就忘记了，就是记忆上的都忘了，他就在等什么都记不住了，
ดังนั้นก็ดีๆลูก
所以就好好的吧。
ชีวิตทั้งชีวิตนี่มันเทียบไม่ได้หรอก
这整个生命你都无法用钱去，
กับปรมัตถสัจจะ
就是
นิโรธสัจจะนิพพานสัจจะ
就是寂灭的言语啊，解脱
ก็ชีวิตทั้งชีวิตเนี่ยมันอุปโลกขึ้นมาเกิดแก่เจ็บตายแต่ละครั้งเนี่ยมันก็อายุช่วงสั้นๆหนึ่ง
是非常的短暂嘛，
ร้อย ปีสองร้อยสามร้อยปีมันก็เป็น
百年、
ตอนๆไปมาช่วงสั้นๆ
两百年、三百年，它也是很短的一个时间。
แต่เขาเว้นช่วงนานมากกว่าจะเป็นยุคของสัจธรรมแต่ละยุคแต่ละยุคแต่ละยุคเนี่ยมันเว้นจังหวะนานเว้นช่วงนาน
每一世啊，要等到真理的时代啊，
เพราะมันต้องอาศัยผู้มีอธิวาสนาเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้จริงๆที่มา
太久，他得等到就是
สืบทอดมาประกาศ
有这部分福报功德的
อันนี้มันต้องเลยศรัทธาแล้วไงลูกมันต้องสิ่งที่นอกเหนือศรัทธาหรือไม่ศรัทธาสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับศรัทธาไม่ศรัทธามันเลยตรงนั้นไปแล้ว
尊者师尊们来到这样时代来开示这些已经是超越了已经无关于
นิโรธสรุปนิพพานสรุป
就是寂灭总结啊，
แล้วก็มาประกาศกันใหม่สรุปให้ฟังกันใหม่
要再来重新的去开示，再来，
ไม่ใช่ว่าสัจธรรมเหล่านี้ไม่เคยมีมา
不是说这些真理
ในอดีตมันเคยมีมาไม่รู้กี่ครั้งกี่ยุคกี่สมัยแล้วลูก
都已经多少如同
แต่มันเป็นเรื่องขององค์พุทธองค์มหาบารมีมหาโพธิสัตว์ทั้งหลายที่จะทำหน้าที่ประกาศเท่านั้น
但是大菩萨们他们会
นอกนั้นก็ไม่ถนัดในการที่จะไปถ่ายทอดหรือจะไปประกาศ
真实职责，
ต้องเขาก็เลยต้องรอเวลา
因为得是那部分的福报，所以他们就得等。
คุณจะพูดให้ให้มันสั้นหมดสั้นได้ยังไง
怎样要怎样要
สั้นก็ไม่เหลือสั้น
短都没有保留短，你怎样去讲。
อืม ตรงที่ไม่ใช่ตรงไปข้างหน้า
直的那种不是往前直的这种
เห็นไหม ตรงที่ไม่เหลือตรงเองตรงที่มันหมดแม้กระทั่งตรงเอง
直的那种直，直没有直结束了直本身的那种直，
ตรงที่สลายตรงเอง
直的那种瓦解了直本身，
ตรงที่มันไม่เอาแม้กระทั่งตรงเอง
直的那种连直本身都不要
จะพูดยังไง
直，你要怎么
จะกล่าวยังไง
你要
มันไม่มีในตำรา
说，这经文上是根本就不会
แต่นั้นมันต้องมาจากเนื้อหาโดยตรง
所以源自于这个就跟实相跟本质
ที่มันไม่เกี่ยวกับการเวียนว่ายตายเกิด
那些跟生老病
มันจะมันจะต้องมาจากเนื้อหาของนิโรธนิพพานที่สรุป
与那些
ต่อเนื่องมาเรื่อยๆอยู่แล้วก็สังสวัฏ
灭涅槃不断的持续
แล้วก็มาอุปโลกการโปรดขึ้นมาอุปโลกการโปรดขึ้น
来对待我们时间，然后
แต่ละยุคแต่ละยุคแต่ละยุคแต่ละสมัยสมัย
度化就是一时代
จึงจึงจะได้ฟังสิ่งเหล่านี้สักทีหนึ่ง
时代，这样你才能够再听闻这些一次。
แล้วคนทั่วไปเอาไปลอกเลียนแบบก็ไม่ได้ด้วย
一般人的话，普通人也无法
เพราะเอาไปทีไรก็ไปปรุงแต่งซ้อนทุกที
因为什么时候拿去的话，总是
ไปต่อไปเติมไปแถมทิฏฐิตัวเองเข้าไปซ้อนเข้าไป
去加加一些思维啊，
จนมันไม่สั้นหมดสั้น
都
จากสั้นก็ไปยาวยาวก็ยืดเยื้อไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
导致那个短短不断的变成长，又延展，不断不断的不断的延展。
จากที่ท่านหมดสั้น
从世尊来
มันก็เอาสั้นมาเอาสั้น
短，但是他拿短
แล้วจากสั้นมันก็ต่อยาวไปเรื่อยๆนี่คนทั่วไปก็เอามา
那短不断的长，那普通人
สืบทอดกันแบบนั้น มันก็เลยเลอะเทอะเปิดไปเรื่อยๆเลอะเลือนไปเรื่อยๆคนก็เลยไกลห่างจากเนื้อหาตรัสรู้
传播不断的这样子，所以人就是会远离了断除之的本质
มีแต่
相，
หลงรู้
都只有迷与痴，
อืม มีแต่ตัวหลงรู้ไปข้างหน้าเรื่อย
都只有迷与痴，往前的迷与痴，
มันไม่ตัด
它没有切断。